สวัสดีครับพี่น้องเมื่อวานนะครับคุณอ๊อฟเนี่ยมาหาผมที่ร้านนะครับแล้วก็บอกว่าใช้กล้องติดรถเนี่ย ระหว่างที่ใช้ใช้ไปนะครับวันหนึ่งเนี่ยสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยฟิวส์รถขาดนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าสายชาร์จรถเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ฟิวส์รถขาดได้นะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรถ้าใครที่เคยดูแล้วเนี่ยผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับว่า ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูพูดอย่างนี้ดีกว่าคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับก็จะทำอะไรซ้ำๆก็คือไปเปลี่ยนฟิวส์ที่รถใช่ไหมครับพอสตาร์ทรถอีกฟิวส์รถก็ขาดอีกก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆกลายเป็นว่าโทษกล้องว่าเฮ้ยกล้องเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าไฟช็อตหรือเปล่าประเด็นจริงๆสาเหตุสำคัญที่ฟิวส์รถขาดทุกครั้งเวลาที่เราใช้กล้องติดรถหรือ จี พี เอส นะครับมันเหมือนกันส่วนใหญ่จะมาจากเจ้าตัวนี้นะครับลองฟังเสียงของตัวนี้ดู ได้ยินเสียงก๊อกแกรกไหมฮะเหมือนมีอะไรที่มันแตกหรือหักอยู่ข้างในอันนี้แหละฮะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ฟิวส์เนี่ยของรถเราขาดนะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับพอมันเป็นพลาสติกเนี่ยแล้วเสียบเข้าไปโดนความร้อนนานๆเข้าเนี่ยพลาสติกมีโอกาสที่จะแตกหรือหักนะครับเพราะฉะนั้น วิธีจริงๆไม่ต้องแกะก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ฟิวส์รถขาดแล้วลองเขย่าดูมีเสียงก๊อกแก๊กแบบนี้นะครับ ทำใจได้เลยครับปาไอ้อันนี้ทิ้งไปแล้วก็ซื้ออันใหม่นะครับทีนี้ ก็จะมาแกะไอ้ตัวนี้ให้ดูนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้ฟิวส์รถขาดเนี่ยคืออะไรนะครับคือแกะให้ดูจะได้ให้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับคุณหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆคุณเนี่ยบ่นให้คุณฟังว่าทำไมฟิวส์รถฉันขาดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้พอมีความรู้นะครับไปบอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆแกไม่ต้องทำอะไรแล้วแกหาไอ้เนี่ยตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะไอ้ตัวนี้กันเพื่อมาดูว่าไอเนี่ยมันทำอะไรกับตัวรถของเราที่ทำให้ฟิวส์รถเนี่ยเราขาดนะครับครับ production อาจจะอุบาทนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากจะแกะให้ดูจริงๆนะครับก็เราเริ่มจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่มันมีเสียงก๊อกแก๊กนะครับใครอยากรู้เนี่ยให้เราหมุนตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวแท่นชาร์จเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้วิธีหมุนแบบนี้หมดนะครับแล้วหมุนตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มันก็จะมีตัวฟิวส์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอฟิวส์ตัวเนี้ยกระบอกแก้วตัวเนี้ยไม่เคยขาดเลยไม่เคยขาดเลยนะครับที่ปกติเขาจะบอกว่าฟิวส์อ่ะมันจะขาดใช่ไหมเวลาที่เอ่อพวกลัดวงจรใช่ไหมครับแต่ผมไม่เคยเจอตัวนี้ขาดเลยนะ แล้วก็เราก็เปิดออกมาดูเห็นไหมฮะมีอะไรหล่นออกมาเนี่ยมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยฮะพลาสติกเศษพลาสติกที่แตกและหักนะครับเชื่อผมไหมว่ามันก็ต้องเกิดเหตุการณ์เดิมอีกว่าส่วนที่หักเนี่ยมันก็มักจะเกิดจากตรงนี้เห็นไหมครับเกิดจากตรงนี้อีกเช่นเคย นะถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรนะครับคือปกติเนี่ยหลักการทำงานเนี่ยของตัวสายชาร์จเนี่ยเห็นไหมฮะออกมาเป็นเศษเลย หลักการทำงานของสายชาร์จนะครับเขาจะมีตัววงจรตัวนี้เพื่อแปลงกระแสนะครับสิบสองโวลต์ก็คือสิบสองโวลต์เป็นไฟรถของเราให้ออกเป็นห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์จะเป็นไฟเหมือนไฟบ้านเนี่ยแหละครับที่ทำให้กล้องติดรถทำงานได้เพราะฉะนั้นบางคนนะครับที่จะเอาสายไฟแบบนี้ไปต่อตรงบางคนตัดสาย โชะตรงนี้ไม่มีแผงวงจรใช่ไหมครับ แล้วไม่ต่อตรง เอาไฟเนี่ยไปจ้ำกับไฟรถเลยนะครับ ก็ทำให้ช็อตเลย เพราะว่าเขาไม่มีแผงวงจรตรงนี้ในการแปลงไฟนะครับ จาก สิบสอง เป็น ห้า นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะนั้นถ้าใครจะแปลงไฟสำหรับร้านประดับยนต์เนี่ย บางร้านนะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้สาย เขาเรียกว่าอะไรสายที่มันเป็นสำเร็จรูปนะครับ เขาก็จะถอดแบบนี้แหละครับ ถอดแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็จ้ำรวม ก็คือตรงเนี้ย ที่เราเห็นข้างๆตรงนี้ครับ จะเป็นขั้วลบ ก็คือเป็นเหมือนสายไฟสีดำนะครับ สายไฟสีดำตรงนี้ จ้ำสีดำ แล้วก็ตรงสปริงตรงนี้ครับ หัว ปกติเขาจะมีเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ซึ่งตรงนี้จริงๆจะเป็นขั้วบวกนะฮะ ขั้วบวกก็คือต่อแดงนะฮะ บาง บางร้านที่ผมรู้จักเนี่ยที่เขาทำนะฮะ เขาบัดกรี ด้านข้างตรงนี้ฮะ ให้กลายบัดกรีกับสายสีดำไปเลย แล้วบัดกรีตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันก็จะดูไม่ค่อยสวยงาม แล้วก็ดูไม่ค่อยแบบเป็นระเบียบเท่าไหร่ เพราะว่าตัวแผงวงจรไม่มีอะไรห่อหุ้มเลย มันก็อาจจะเกิดความร้อนและเกิดอันตรายทีหลังถูกไหมฮะ ทีนี้ กลับมาที่เรื่องเดิมว่าทำไมเขาถึงจะช็อตได้นะครับ เนื่องจากปกติเนี่ยตัวตัวเบ้าเสียบนะฮะ ตัวเบ้าเสียบเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่ ร่องในที่ที่นี้หมายถึงว่าเขาก็จะเสียบลงไปพอดีเห็นไหมฮะ ตัวสปริงจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ดำไอ้ขั้วตรงเนี้ยด้านข้างดำกับแดงเนี่ยเขาจะไม่แตะกัน เขาจะไม่แตะกันนะครับ ที่เรารู้กันมาจากพื้นฐานนะครับ ตอนมัธยมหรือประถม ถ้าใครเคยเรียนไฟฟ้าคือ ถ้าดำและแดงแตะกันเมื่อไหร่ช็อตปุ้งทันที ถูกไหมฮะ ทีนี้พอไอ้เจ้าตัวเนี่ย พลาสติกตรงเนี้ยฮะ พลาสติกตรงเนี้ยที่เป็นตัวแบ่งแยกนะฮะ แบ่งแยกระหว่างตัว ตัวสปริงนะฮะ กับตัวด้านข้างเนี่ย มัน มันแตะกัน มันแตะกันเมื่อไหร่ มันก็เลยทำให้ช็อตนะฮะ ทีนี้ทำไมมันถึงจะช็อตล่ะ เพราะว่าปกติมันจะมีไอ้ตัวนี้ เห็นไหมฮะ เสียบอยู่กั้นไว้ระหว่างกลาง ต่อให้จะแตะพลาสติกมันก็จะบังไว้ตรงกลาง แต่พอมันแตกนะฮะ จากความร้อนเวลาเราใช้งานตรงนี้มันก็จะมีความร้อนใช่ไหมฮะ พลาสติกเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มกรอบ พอเราดึงเข้าดึงออก หรือว่าเราใช้วิธีบิดนะฮะ ก่อนที่จะดึงสายชาร์จออก มันก็จะทำให้แตกได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวัง ถามว่าอันนี้มันจะเสียเลยเหรอพี่ จริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้เสียนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณยังจะพยายามใช้ตัวเดิมอยู่นะฮะ ก็สามารถเอาหลอดอะหลอดกาแฟเนี่ยฮะ มาหุ้มตรงกลางได้นะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยปลายทั้งสองข้างแทนที่จะแตะเข้าไปโดยโดยตรงนะฮะ จากการสั่นสะเทือนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะโดนตรงตัวตรงตัวหลอดพลาสติกเนี่ยที่มันบังไว้อยู่ แต่จริงๆคือมันก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะฮะ ใช้อาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้ระหว่างที่เดินทางไกลหาอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ เราก็แกะออกมาอย่างที่บอกแกะออกมาแล้วก็หาหลอดใส่เข้าไปกั้นตรงกลางนะฮะ แล้วก็ประกอบเก็บเข้าไป แต่ถ้าให้แนะนำก็คือซื้อใหม่ดีกว่าฮะ เพราะว่าสายชาร์จอะจริงๆคุณภาพดีๆ คุณภาพดีๆนะฮะ ก็ประมาณตั้งแต่ร้อยกว่าบาทจนถึงประมาณห้าร้อยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นของพวกไต้หวันนะครับ ทีนี้ สายเก่าทำอะไรได้ล่ะ มีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทิ้งไปสายเก่าทำอะไรได้ สายเก่านะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะนอกจากทิ้ง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปนะฮะที่เพิ่งลงไปเราจะบอกว่าจริงๆการตัดต่อสายไฟนะครับเราใช้สายไฟเนี่ยจากพวกสายชาร์จที่เก่าๆเสียๆพวกนี้นี่แหละในการตัดต่อสายไฟนึกออกไหมฮะเพราะที่เราบอกเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับเขาไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร แต่ว่าปกติที่เสียไม่ใช่แผงวงจรเสียนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสียบแล้วไฟยังติดอยู่นะครับคือแผงวงจรไม่ได้เสียแต่ที่ฟิวส์ช็อตคือตรงนี้แตะกันนะครับบางทีถ้าเกิดคุณเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอยากจะเก็บไว้โมงานอื่นก็สามารถเก็บแผงวงจรได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสายชาร์จคุณเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วไฟไม่ติดก็อาจจะเป็นตัว ไอ ซี หรือว่าตัวคาปากระป๋องตัวเล็กๆตัวนี้ที่เสียนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องซ่อมหรอกครับก็ทิ้งไปเลยทิ้งตรงชุดนี้ไปเลยนะครับแต่สายไฟที่ยาวๆนะครับที่ยาวๆพวกนี้ครับประมาณสามเมตรครึ่งเนี่ยเราสามารถตัดเก็บไว้ตัดต่อสายไฟได้นะครับผมพูดถึงว่าสายไฟที่ขนาดเดียวกันอาจจะเป็นสายไฟกล้องติดรถอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียนตามตรงว่าบางครั้งเนี่ยที่เราเจอสายไฟเนี่ยหมายถึงว่าสายชาร์จที่เสียนะครับหรือเคลมมาจากลูกค้าเนี่ยเราก็จะตัดนะครับตรงนี้เก็บไว้นะครับเหลือไว้เฉพาะสายซึ่งอย่างที่บอกสายมันไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเราสามารถเอาไปตัดต่อแล้วก็ช่วยคนอื่นได้อีกนึกออกไหมครับอย่างลูกค้าส่วนใหญ่บางคนที่มาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตัดต่อสายให้หน่อยจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่าตัดต่อสายไฟผมไม่ได้คิดเลยนะครับถ้าเกิดแจ้งมาก่อนเพราะว่าเราก็เอาสายไฟพวกนี้ที่เรามีอยู่นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันในขณะเดียวกันถ้าคนที่อยากได้นะครับสายไฟแบบนี้นะครับไปต่อนะครับแล้วก็เมนหลักคือใช้เป็นกล้องมองหลังนะครับรวมถึงมีโอกาสได้สั่งพวกกล้องติดรถเนี่ยจากผมไปนะครับใครอยากได้สายรบกวนนะครับแจ้งผมนิดนึงแจ้งผมหรือทีมงานนิดนึงว่าผมอยากได้สายแบบนี้ครับไปตัดต่อสายไฟผมก็จะเอาสายเนี่ยที่ผมมีอยู่มีอยู่นะครับแต่ไม่รับปากว่าจะมีคนขอมาเยอะหรือเปล่านะก็จะให้ไปฟรีๆใส่ไปในกล่องไปให้นะครับแต่สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก่อนที่จะทิ้งไปผมก็จะบอกว่ามันมีประโยชน์นะโอเคตามนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปเจอใครที่ ฟิวส์รถขาดนะครับขาดแล้วขาดอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกไปเปลี่ยนบางทีบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนได้ตัวหนึ่งประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทวิ่งไปถึงศูนย์นะครับศูนย์เปลี่ยนทีตัวหนึ่งร้อย สองร้อยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะครับจนหงุดหงิดจริงๆสาเหตุอาจจะมาเกิดจากเรื่องง่ายๆพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ขอฝากไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า พบว่าใครมีปัญหาแบบนี้แล้วคุณเคยได้ดูคลิปนี้ ช่วยไปบอกเขาช่วยไปช่วยเขาในเรื่องแค่นี้แล้วกันครับดีกว่าให้เขาไปเสียเงินหลายๆร้อยสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแบบชาวบ้านเช่นเคยที่คิดว่ารู้ติดไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะครับขอฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ